สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอนดูเช่นเคยนะฮะกับช่วงหนึ่งในแผ่นดินครับและเช้านี้นะครับแอนดูก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับแอนดูจะพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับหนังใหญ่วัดขนอนจะเป็นอย่างไรนั้นนะฮะตามมาดูเข้าไปดูด้านในเลยครับ
มหรสพเก่าแก่อีกชนิดหนึ่งของคนไทย โดยส่วนใหญ่ก็จะแสดงเรื่องรามเกียรติ์ เวลาแสดงจะประกอบไปด้วยการพากย์ เจรจา ขับร้อง และการเต้นทำท่าตามบทพากย์ จึงมีการสันนิษฐานกันว่าการแสดงหนังใหญ่เป็นต้นแบบของการแสดงโขน ไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะครับว่าหนังใหญ่นั้นเริ่มมีมาตั้งแต่เมื่อใด ได้รับแบบแผนหรือวิธีการแสดงมาจากชาติใด แต่หนังใหญ่ถือเป็นมหรสพที่เก่าแก่ เป็นที่รู้จักและนิยมแพร่หลายในสมัยโบราณครับ ปัจจุบันพบว่าเหลือคณะหนังใหญ่เพียงสามแห่ง คือหนังใหญ่วัดสว่างอารมณ์ จังหวัดสิงห์บุรี หนังใหญ่วัดบ้านดอน จังหวัดระยอง และหนังใหญ่วัดขนอน จังหวัดราชบุรี โดยในวัดขนอนนั้นยังมีพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอน ซึ่งเป็นที่เก็บรักษาหนังใหญ่โบราณ ทั้ง สามร้อยสิบสาม ตัวที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ รวมทั้งยังมีนิทรรศการแสดงประวัติความเป็นมา การแกะสลักตัวหนังใหญ่ เปิดบริการให้เข้าชมฟรีทุกวันครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นอกจากนี้นะครับ หากใครอยากชมการแสดงหนังใหญ่กันแบบสดๆ ก็สามารถเดินทางมาชมได้ทุกวันเสาร์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับที่ชาวราชบุรีนะครับได้รักษานะครับแล้วก็สืบทอดกันมายาวนานเลยทีเดียวนะฮะกับหนังใหญ่วัดขนอนและนี่คือหนึ่งในแผ่นดินครับ